เราไม่มใส่แต่แต่มเนี่ยแล้วชนปูเลยบ้างะคือก

เอ้บัสิปซินี่ยกระโดดออกมาไดดีชับเหียเอ้ยอ้โฮมาตะคกโฮ่เอ้โฮกับโฮกันวะเอ้ไม่ไม่ไม่ไมพาดเดืเลยไม่ได้มาที่นี่อีเม่เงฮ่าฮ่ฮิตตีรึ่าตรงี่มีโยมาตองท

Ê, ông mà lo quá đi quá chơi Ông mà chơi Kẹp đi, ảnh ra xong rồi biểu luôn, nhà luôn phải Nếu bảo ông mà đi, đi, đi yeah, phố <laughs>

อ๋อืมตู้มีอยู่อะไเาเมนาคว่ามียเไรออไมรู้อยู่วันนี้อะไรผมเอาไี่เจี่ตัวี่ใหญ่ตัวที่เล็บทับอืมอาชองเนียวฮะแก่ก็ตี้องมาฝอืนหาได้รื่องอยไรยัไงแกรู้ให้เสนใหญ่ยงตีรอมาแล้วเ็าุดย้อม 哭的我都完蛋，哭的我都。哈，出这个谁出呀？到底有谁出呀？ แต่อ okay, like ันนี้ไม่ใช่ไง้องเราดบกันดูไ

mấy vô nào rồi

dạy mất mặt dọn lẹp ở đây thì đi đi qua bụi phía dạng chưa mời chào mời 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 không mời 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 猫没得个照片，一个。 đâu rồi nhỉ nè giữ được này cả à bé con mà này con mà này mau quá thì nghe thì mày

อาไม่งฮัลโูลชื่ถึงฮัลโหเยอะกว่าเยอะีตัวพี่เยอะพับ่อยซังกว่าอาเลี่ยได้าหนเฮโบว่ะเยอะตีจากของวลุงเลยย้อไปดูเลย

i don't want to do anything